พี่หลินครับ เรื่องมรดกที่แม่ให้ ผมไม่โอเคเลยนะ
มาเรื่องอะไรกันล่ะนัทบอกพี่มาสิ
ก็แม่ให้เงินสดพี่ตั้ง1 ล้าน ส่วนผมไม่ได้เลยเลย
ก่อนที่แม่จะเสีย แม่ก็ยกบ้านสองหลังให้แกไปแล้วนี่ ส่วนเงิน1 ล้านนี้ แม่ไม่ได้ให้พี่นะ แม่ก็แค่อยากให้พี่เก็บไว้ก่อน เพื่อเอาให้แกไปซ่อมแซมบ้าน
ไม่ใช่ละมั้งพี่ เงิน1 ล้านบาท สมัยนี้จะซ่อมแซมบ้านได้สองหลังได้ยังไง ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วนะ แม่ให้มาแค่นี้จริงๆ
อ๋อ ผมว่านะ ที่แม่ฝากเงินนี้ไว้ให้ผมเพราะแม่คงคิดว่าพี่มีครอบครัว มีสามีที่ดีคอยดูแลอยู่แล้ว ถ้าแม่ยกเงินนี้ให้พี่ พี่ก็คงไม่ได้ใช้ ที่แม่ตัดสินใจแบบนี้ พี่ก็อย่าไปน้อยใจแม่เลยนะ ผมไปก่อนนะพี่
อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนค่อยไปสินะ
อ๋อ ผมมีบ้านทั้งสองหลัง เงิน1 ล้านบาท ซ่อมแซมบ้านได้แค่หลังเดียว บ้านหลังนี้ผมเก็บไว้ก็ไม่มีใครอยู่ พี่เก็บไว้เถอะนะครับ
นี่แกกำลังคิดอะไรอยู่ ของที่แม่ให้แก พี่จะเก็บมาเป็นของพี่ได้ยังไง เอาไปเถอะ พี่ไม่เอา
ผมรู้นะครับ ว่าพี่เป็นคนบอกให้แม่ยกมรดกทั้งหมดให้กับผม แม่รักผมมากกว่าพี่ มีอะไรก็ให้แต่ผม ส่วนพี่ก็ยอมผมมาโดยตลอด เพราะพี่รักผม พี่รับไว้เถอะนะครับ
แต่ว่าพี่
พี่หลินครับ ครอบครัวของเราไม่ได้มีผมเป็นลูกอยู่คนเดียวนะครับ พี่ก็เป็นลูกคนหนึ่งของแม่เหมือนกัน ผมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเงินนี้ล่ะ
เงินนี้พี่เก็บไว้เถอะนะครับ พี่ไม่ต้องโกหกผมแล้ว อันที่จริงผมรู้นะครับ ว่าเงินนี้แม่เป็นคนยกให้พี่ แต่พี่ก็ยังมาให้ผมอีก ตั้งแต่เล็กจนโต พี่ทำเพื่อผมมามากพอแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ผมทำเพื่อพี่บ้างนะครับ พี่หลินครับ ผมรักพี่นะครับ
จ้ะ